พระองค์เปรียบเหมือนบุรุษต้องการน้ำมัน แต่เอาเมล็ดทรายไปเกลี่ยลงในราง ปะพรมน้ำ เอามือคั้นเมล็ดทราย บุรุษคนนี้ไม่ได้น้ำมัน บุรุษอีกคนเอาเมล็ดงามาเกลี่ยลงในราง ประพรมน้ำ เอามือคั้น บุรุษคนนี้ต้องได้น้ำมัน ถึงจะทำความหวังก็ได้น้ำมัน ทำความไม่หวังก็ได้น้ำมัน ทำทั้งความหวังและความไม่หวังก็ได้น้ำมัน ทำความหวังก็หาไม่ได้ ทำความไม่หวังก็หาไม่ได้ ก็ยังได้น้ำมัน เพราะเขาสร้างเหตุถูกต้อง โยมอยากสิ้นกรรม อยากพ้นกรรม อยากหมดกรรม สร้างเหตุผิด ไปบนบานศาลกล่าวสะเดาะเคราะห์ปลุกเสกต่อชะตา บูชาสิ่งของสารพัดอย่าง เสียเวลาเสียเงินทอง เสียทุกอย่าง แต่ไม่ได้ผล